Korn and
Grace Family
Family กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง
วันนี้ Korn and Grace Family
แล้ววันนี้เฮียกรกับน้องเกสจะมากินเอ่อ
ทิงทิงนะคะ
ทิงทิงกันนะคะ
คืออะไรครับทิงทิงเป็นอะไร
มันคือเป๋าปิงครับ
บิงซูกับเป๋าปิงไปดูกันเลยครับ วันนี้ อากาศร้อนๆยินดีต้อนรับ อากาศร้อนๆเราได้มาสดชื่นนะครับโอ้ยหอมขิงจังเลยเข้ามา
เออใช่ไม่กินขิงเลย
โอ
ตอนก็จะกินบัวล้อยน้ำขิงอ๋อ
อ๋อวันนี้ลือจะมาทานน้ำชาเหรอครับ อาตีเกตโอเคครับ
ลูกไปกินอะไรร้อนๆเย็นๆดีกว่า
บิงซูเลือกหน้าเหมือนอันนี้ได้ไหมเนี่ยได้ไหม
ไหน มีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
ได
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นายกรเอาอะไรครับ
จะเอาบิงซูเลือกหน้าเฮียกรแบบ
ไม่เกดจะเอาอันนี้
อ๋อโอเคเกดเอาบัวลอยงาดำ
บัวลอย
กินบัวลอยเหรอ
โอ้ไหนมีอะไรน่าสนใจอีก
จะเอา
ราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ลำไย
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่
มีห้าห้า
อันนี้ห้าสิบห้า
อันนี้สี่สิบห้า
ครับ
อันนี้เจ็ดสิบ
แล้วชิงชิงล่ะ น้ำลำไยมีอ่ะไม่มีแล้วอ่ะสั่งอะไรครับกรสั่งอะไรในเกดเอาอะไร
ด้านในบัวลอยเป็นอะไร
เหนียวเหนียวอ่ะ
บิงซูบัวลอยเหรอครับ
มันมันจะเป็นเหมือนดังโงก
เอาเป็นเหมือนดังโง่อุ้ยน่าอร่อย บิงซูบัวลอยห้าสิบห้าบาทเอง โอเคอยู่นะ เออแล้วก็เลือกท็อปปิ้งได้ด้วยนะครับ
เฮียกรเอา เฮียกรเอาบิงซูไม่ใช่ครับอันนี้
เจ็ดสิบ
อันนี้เป็นที่เขาทางร้านเลือกให้แล้ว แต่อันนี้
อ๋ออันนี้เลือกเองได้
มันจะเป็น เลือกแล้วก็
เดี๋ยว
อันนี้
อันนี้โอวัลติน
เลือกได้แค่สองอย่าง
อะไร ใช่ อันนี้บิงชูโอวัลตินเฟลกเออ
ไม่เอาอันนี้
เอาโอเค โอ้โหเชิดสิงโตนอกสถานที่ครับ
น้ำซุปแล้วก็จะ
ตื่นตื่นตื่
ว้าวบัวลอยน้ำขิงนะครับ
น
เมนูนี้ของป๊าป๊านะครับ
นะ บำรุงกำลังลูกชิมดู
อ่า
นี่นะครับ เดี๋ยวจะชิมน้ำขิงนะครับ
ร้อนไหมครับ
สีขาวงา สีแดงถั่วแดง
อืม
ทำไมอันนี้มันเผ็ดมากเลย
ตอนนี้ไงเขาเติมน้ำตาลนี่ไง
เอามาเป็นบัวลอยไงครับ
อ๋อเหรอ
เขาต้องเติมน้ำตาล
แต่ก่อนตักรูปขึ้นมาหน่อยครับบัวลอย
อันนี้เป็นบัวลอยงาดำนะคะ
อ๋อ
มันเป็นน้ำตาลทรายแดง แดงนี่เป็นถั่วแดงครับ สีเหลืองคัสตาร์ด
สดชื่นไหมครับ
อืม น้ำตาลยังไม่ละลาย
ใส่น้ำตาลก็ยังไม่ให้ชิมเลยโอ้ยด้วย
ว้าวบิงชูอะไรครับอันนี้
บิงซูโอวัลตินเฟลก
วันตินภูเขาไฟว้าว
อันดับแรก
อันดับแรก
เดี๋ยวพี่เขาราดให้แล้วนะพี่เขาค่อยๆ
อีก
ใจเย็นๆครับ
ค่อยๆจับราดนะพี่
เอาเลย เชฟตักก่อนมันจะไม่ได้กินหมด
มาใช้อร่อยไหม
ใช่
เป็นไงครับ สดชื่นไหมครับอ่าอืมโอ้มีอะไรบ้างเนี่ย มีไข่มุกด้วยอู้หอเจี๊ยบไหม
ครับ
ครับอ้าวของเฮียกรมาเป็นภูเขาไฟเลย เป็นอะไรครับของเฮียกรเมนูอะไรครับ
เอิมบิงชูเต้าทึงครับ
โอ้มีรากบัวด้วยนะครับ
ปลาเพิ่ม
ทานแล้วมีประโยชน์นะครับแล้ว
เฮียกร
ของโปรดของ
ก็
ชอบ
ชอบก่อน
ของชอบเฮียกรแล้วก็อะไรเนี่ยครับ
และอันนี้ก็
ลูกเหลืองๆชื่ออะไรนะหามาลืม
แปะก๊ว
ถูก
แปะเกลือ
ยแล้วก็ลำไยแล้วก็พุทราจีน
ค่ะ
เนื้อมัน
เนื้อเป็นไงครับละมุนไหมครับ
ไม่กินไข่มุกอะ
ละมุนครับ
ละมุนโอเคครับ โอ้โหหอเจี๊ยะสุดๆไปเลย
ความหอมมาก
สดชื่น อะไรนะครับ
โอวัลตินหอมมากเลย
อ๋อครับโอวัลตินหอมมาก
เป็นโอวัลติน
ถึงขั้นเลียช้อน
แต่พอรากบัวที่ไม่เชื่อมแล้วกินกับไอ้อันนี้หวานๆมันก็อร่อย
น้ำมันหวานนะ
อ่ะอ่า แล้วหมาม้าล่ะ
ต่อไปเราจะมากินแปะก๊วยกันนะครับ
ครับผมแปะก๊วยช่วยในเรื่องอะไร แปะก๊วยช่วยในเรื่องความจำ
ความจำ
ทานแล้วจะได้ความจำดี
อืม แต่ก๊วยที่นี่หวานครับ แล้วก็ลำ
นี่นะครับ มีเต็มเต็มครับ มีโกโก้แล้วก็ ไข่มุกนะครับ
โอเคครับ
ชิมอืม
เมนูร้อนหมูก็ต้องทำให้มันร้อนๆหน่อย
อืม
อืมอืมเย็นมาก
เย็นมาก
วันนี้ที่เรากินกันอร่อยมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากมากินก็มากินที่ร้านบิงชูตรงใกล้ๆศาลหลักเมืองได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ
<laughs>